إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد พี่น้องผู้ศรัทธาต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ยำเกรง พึงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى ให้มากๆพึงยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى อย่างแท้จริง เพราะแท้จริงแล้วการยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ سبحانه และ تعالى นั้น จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งให้แก่เราและท่านทั้งหลาย ทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับ เรายังคงต้องเน้นย้ำกัน ตักเตือนกันในเรื่องราวของศาสนา เน้นย้ำกันตักเตือนกันในเรื่องราวของความตักวาความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆดังนั้นแล้วเราขอตักเตือนตัวเราเองและท่านทั้งหลายให้มีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง ตักวายำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับหัวใจที่บริสุทธิ์ เพราะฉะนั้นแล้วในฐานะที่เรานั้นเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เราและท่านทั้งหลายนั้นควรที่จะต้องทำตัวของเราให้เป็นผู้ที่นอบน้อมยอมจำนนต่อพระองค์ ทำตัวของเราให้เรานั้นได้เป็นบ่าวที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงรักและทรงพอพระทัย ทำในสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงสั่งใช้ และห่างไกลจากสิ่งที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงห้าม เพื่อที่เราและท่านทั้งหลายนั้นจะได้เป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยาและอาคิเราะห์ พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ขอชุกรต่อองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่พระองค์นั้นได้ทรงให้เรานั้นได้อยู่ในศาสนาอิสลาม อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอชุกรต่อ องค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่ทำให้เรานั้นได้รับเนียมัตความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่นี้ นั่นก็คือเนียมัติอิสลาม ให้เรานั้นได้อยู่ในแนวทางอันถูกต้องและเที่ยงตรง ให้เรานั้นได้อยู่ในศาสนาของพระองค์ ซึ่งเป็นศาสนาที่มีเกียรติ ศาสนาที่สูงส่งณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือศาสนาอิสลามนั่นเอง พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับจะหากว่า เรานั้นได้ย้อนไปดูประวัติศาสตร์ของอันอิสลามแล้วนะครับ เราจะพบว่ามันไม่ได้ง่ายเลยนะครับกว่าที่อิสลามนั้นจะมาถึงพวกเรา เจ้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้รับบัญชาใช้ในการเผยแผ่ศาสนาอิสลามนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับในตอนแรกนะครับได้เผยแผ่ศาสนาอิสลามแบบลับๆมาเป็นระยะเวลา3ปี หลังจากที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบัญชาใช้ให้ท่านนั้นได้ทำการเผยแผ่อิสลามอย่างเปิดเผยนะครับแน่นอนนะครับว่าสมัยก่อนอิสลามนั้น พวกเขาอยู่ในยุคที่เรียกว่ายุคมืดนะครับหรือว่ายุคญาฮิลียะห์นั่นเอง มีการเคารพบูชารูปปั้นนะครับเจวิตต่างๆมากมายมีการอาธรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้น ซึ่งแน่นอนนะครับว่าในยุคนั้นสมัยนั้นนะครับ มีการฆ่าลูกสาวทั้งเป็นนะครับเนื่องจากว่ากลัวความยากจนและความเสื่อมเสียเกียรติยศ มีการดื่มสุรามีการเล่นการพนัน มีการกินดอกเบี้ยมีการขูดรีดฉ้อโกงต่างๆและการอาธรรมต่อผู้อื่นต่างๆอย่างมากมาย และเมื่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับได้รับคำสั่งจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ประกาศอิสลามอย่างเปิดเผย แน่นอนนะครับว่าเดิมทีเนี่ยพวกเขาบอกว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเป็นอันอามีนนะครับเป็นผู้ที่ซื่อสัตย์ ผู้ที่ไม่เคยที่จะโกหกเลย เพราะว่าแน่นอนนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้ทำอาชีพในเรื่องของการค้าขายนะครับซึ่งพวกเขาเองก็ให้การยอมรับอย่างมาก แม้กระทั่งวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ขึ้นไปบนภูเขาซอฟาเพื่อที่จะประกาศเรียกร้องเชิญชวนพวกเขา ให้เคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว และประกาศว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ โดยที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้บอกแก่พวกเขาว่า ท่านทั้งหลาย จะมีความเห็นเป็นอย่างไร เมื่อฉันจะบอกกับท่านทั้งหลายว่า กองทหารม้าอยู่ในหุบเขาและต้องการที่จะโจมตีท่านทั้งหลายท่านทั้งหลายนั้นจะเชื่อฉันหรือไม่ พวกเขากลับตอบกลับว่าเราเชื่อท่าน เพราะว่าเรานั้นไม่เคยพบว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่พูดโกหกเลย แต่อะไรเกิดขึ้นรู้ไหมล่ะครับพี่น้องท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นประกาศเรียกร้องเชิญชวนพวกเขา ให้เคารพภักดีต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงองค์เดียว และประกาศว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮฺ พวกเขากลับต่อต้านไม่ยอมรับ กลับกลายเป็นดูถูกเย้ยหยันต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เดิมเคยเป็นที่รักใคร่นะครับกลายเป็นการเกลียดชัง จากความใกล้ชิดนะครับเปลี่ยนแปลงกลายเป็นความเหินห่าง จากการที่บอกว่าเป็นคนที่พูดจริงไม่เคยโกหกเลยนะครับกล่าวถูกกล่าวหาว่าพูดเท็จนะครับเยาะเย้ยต่อคำเชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่ดังกล่าวนี้นะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังคงเดินหน้าในการที่จะ เผยแพร่อิสลามอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้นะครับโดยที่พวกกุเรชก็พยายามที่จะเข้ามา เจรจาต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้ได้ยุติในการกระทำดังกล่าวให้ได้ยุติในการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่อิสลาม แต่แล้วนะครับ ไม่เป็นผลสำเร็จท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นได้กล่าวปฏิเสธนะครับพร้อมกับได้บอกแก่พวกเขาว่าถ้าหากว่าพวกเขานั้นนำดวงอาทิตย์มาวางไว้ที่มือขวาของฉัน หรือว่าเอาดวงจันทร์มาวางไว้ที่มือซ้ายของฉันเพื่อที่จะให้ฉันนั้นละทิ้งหน้าที่นี้ฉันจะไม่ยุติอย่างเด็ดขาด จนกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงให้ศาสนานี้เป็นที่ประจักษ์ หรือฉันต้องถึงซึ่งความพินาศโดยไม่ได้รับการช่วยเหลือจากพระองค์ นี่คือการยืนหยัดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพี่น้อง และแน่นอนว่าหลังจากที่การเจรจาต่างๆนั้นไม่เป็นผลสำเร็จนะครับแน่นอนว่ามีการต่อต้านนะครับมีการปองร้ายต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นเกิดขึ้นอย่างมากมาย เกิดขึ้นกับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองนะครับเกิดขึ้นกับเหล่าบรรดาซอฮาบะห์เองผู้ที่เข้ารับอิสลาม ซึ่งแน่นอนนะครับว่าพวกเขานั้น มุ่งไปยังผู้ที่มีความอ่อนแอผู้ซึ่งไม่มีใครที่จะมาคอยคุ้มครองหรือว่ามาคอยช่วยเหลือพวกเขา ทุกเผ่าในสมัยนั้นนะครับต่างก็ทำการลงโทษนะครับทำการทรมานต่อผู้ที่รับอิสลาม บ้างก็ด้วยกับการจับไปขังนะครับโบยตีให้อดอาหารให้อดน้ำ จนทำให้พวกเขาเหล่านั้นไม่มีกำลังวังชาไม่มี แรงในการที่จะลุกขึ้นมาหรือแม้กระทั่งไม่สามารถที่จะพูดได้ บางคนนะครับโดนทรมานจนกระทั่งเสียสติ บางคนถึงกับขั้นเสียชีวิตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับความพยายามต่างๆของพวกเขาเหล่านี้ที่จะทำลายล้างอิสลามหรือเพียงแค่ให้คนที่เข้ารับอิสลามนั้นได้ปฏิเสธศรัทธาหรือว่าละทิ้งศาสนาอิสลาม แต่กลับกลายเป็นว่าความพยายามของพวกเขาเหล่านั้นไม่เป็นผลนะครับและยิ่งไปกว่านั้นจำนวนของผู้ที่เข้ารับอิสลามนั้นก็ได้มีเพิ่มมากขึ้นนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายนี่คงเป็น เรื่องราวหรือว่าตัวอย่างที่หยิบยกขึ้นมานะครับเป็นเพียงเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์อิสลาม ทั้งนี้นะครับเพื่อที่จะให้เราและท่านทั้งหลายนั้น ได้มาคิดทบทวนกันดูว่า เรานั้น ได้อิสลามมาอย่างง่ายดายนะครับ ไม่ได้เป็นการเอามาเปรียบเปยหรือว่าอะไรนะครับแต่จะเป็นเพียงแค่การที่จะให้เห็นถึงความสำคัญเห็นถึงคุณค่าของศาสนาอิสลาม เห็นถึงคุณค่าในเรื่องราวของศาสนากันบ้าง หรือแม้แต่ให้ความสำคัญต่อคำสั่งใช้ และคำสอนของอัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ เราเกิดในครอบครัวที่เป็นมุสลิมอัลฮัมดุลิลละห์ เราก็นับถือศาสนาอิสลาม อยู่ในครอบครัวที่เป็นมุสลิมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับอยู่ในประเทศที่ไม่ได้มีการบังคับในเรื่องราวของการนับถือศาสนา ไม่ต้องดิ้นรนอะไรเลย ดังเช่นนี้นะครับที่ได้บอกไปแล้วในตอนต้นของคุตบะห์นะครับว่านี่คือเนียมัตนี่คือความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่จากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ถือว่าเป็นความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแก่พวกเราอย่างมากนะครับพี่น้อง แต่บางทีบางครั้งนะครับคนเราเวลาที่ได้อะไรมาอย่างง่ายดายแล้ว ก็มักที่จะไม่ค่อยเห็นคุณค่าต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้มากสักเท่าไหร่ สิ่งที่มุมินผู้ศรัทธานั้นจะลืมไม่ได้เลยนะครับว่า นี่คือเนียมัตนะครับความโปรดปรานความเมตตาจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และคำถามก็คือว่าเรานั้นจะต้องทำตัวอย่างไรล่ะ นะครับในการดำเนินชีวิตของเราในดุนยา ใช่ว่าเรานั้นจะอยู่บนดุนยาโดยไร้ซึ่งความรับผิดชอบใดๆเลย ไร้ซึ่งเป้าหมายนะครับเราแค่เกิดมาในครอบครัวที่เป็นมุสลิมแล้วก็จบนะครับอามันอิบาดะห์อะไรต่างๆก็ไม่ต้องทำ หรือยังไม่ต้องพูดถึงในเรื่องราวที่จะให้ย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์อิสลามเลยนะครับแค่ว่าปัจจุบันนี้นะครับรู้ตัวว่าตัวเองนั้นเป็นมุสลิมนับถือศาสนาอิสลาม แต่สิ่งที่ปรากฏหรือว่าสิ่งที่แสดงออกมาในการดำเนินชีวิตของเขานั้น มันตรงกันข้ามหรือไม่ล่ะครับพี่น้อง เรื่องของศาสนาไม่ได้สนใจเพิกเฉยละเลย จนกระทั่งเขานั้นได้เหินห่างอิสลามไปไกลเสียเหลือเกิน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย หรือว่าเรานั้นยังคงพยายามที่จะหาข้ออ้างใดๆก็แล้วแต่ ในการที่เรานั้นจะเพิกเฉยหรือว่าละเลยในเรื่องของการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเรื่องของการให้ความสำคัญหรือว่าให้การสนใจในเรื่องราวของศาสนา โดยที่เรานั้นทำให้หัวใจของเราเองนั้นมืดบอด พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงตรัสไว้ว่า ฟะอินนะฮาลาตะมัลอับซารุวะลากินตะมัลกุลูบุลลตีฟิสสุดูร แท้จริงการมองของตานั้นไม่ได้บอดหรอก แต่ว่าหัวใจที่อยู่ในทรวงอกต่างหากเล่าที่มืดบอด นั่นอาจจะหมายถึงว่าเรานั่นเอง ไม่ได้เปิดหัวใจในการรับสิ่งดีๆสิ่งที่ดีๆต่างๆเข้ามาให้กับตัวเราเองหรือเปล่า เราอาจจะรับฟังนะครับเราอาจจะรับรู้เรื่องราวของศาสนามาอย่างมากมาย เรานั้นอาจจะอยู่ในครอบครัวที่เป็นมุสลิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรานั้นไม่ได้เปิดหัวใจของเราให้รับรู้หรือว่านำมันมาขัดเกลาจิตใจของเราเองนะครับ แน่นอนว่าหัวใจของเรานั้นก็ยังคงมืดบอดกันต่อไป จากเรื่องราวต่างๆที่เล่าไปก่อนหน้านี้นะครับ ทำไมพวกเขาบอกว่าตอนแรกนะครับพวกเขาบอกว่าเชื่อท่านนบี นะครับเชื่อต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แต่พอเป็นเรื่องที่ค้านต่อความรู้สึกของพวกเขา นั่นก็คือการเรียกร้องเชิญชวนไปสู่การที่บอกว่าไม่มีพระเจ้าอื่นใดนอกจากอัลลอฮ์ ทั้งที่พวกเขาเดิมทีนะครับมีการเคารพบูชารูปปั้นเจวิตต่างๆมากมาย ก็บอกว่าพวกเขานั้นไม่ได้เปิดหัวใจ ให้รับรู้ถึงการเรียกร้องเชิญชวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเลย แต่กลับมีการต่อต้านนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันมาจากหัวใจที่ไม่ยอมรับ พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย สุดท้ายแล้วนะครับนั่นก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราเอง แน่นอนว่าเรานั้นจะต้องเป็นผู้ที่รับผิดชอบต่อการกระทำต่างๆของเรา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงสั่งใช้เรานะครับทรงบอกกับเราว่าให้ ปกป้องคุ้มครองตัวเราเองและคนในครอบครัวของเรา ให้รอดพ้นจากไฟนรกนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราไว้ว่ายาอัยยูฮัลลซีนาอามานูกูอันฟุซะกุมวะอะฮลีกุมนารอ วะกูดุฮันนาสุวัลฮิญาเราะห์ โอ้บรรดาผู้ศรัทธาแล้วทั้งหลายจงคุ้มครองตัวของพวกท่าน และครอบครัวของพวกท่านให้พ้นจากไฟนรก เพราะเชื้อเพลิงของมันนั้นก็คือมนุษย์และก้อนหิน พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับย้ำเตือนกันหลายครั้งนะครับในอายะนี้ จะหากว่าเรานั้นได้เริ่มต้นจากตัวเราเองก่อนนั่นก็คือการที่เรานั้นจะต้องขัดเกลาจิตใจของตัวเราเองนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบอกกับเราไว้แล้วนะครับว่ากูอันฟุซะกุม พระองค์ทรงเริ่มต้นด้วยกับการที่เรานั้นให้ เรานั้นปกป้องคุ้มครองตัวของเราเองก่อนนะครับ พี่น้องครับถ้าหากว่าเรานั้นยังไม่ได้ขัดเกลาจิตใจตัวของเราเอง จิตใจของเรายังคงมืดบอดนะครับไร้ซึ่งการรำลึกนึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วเราจะไปปกป้องตัวเราเองได้อย่างไร ในเมื่อหน้าที่ของเราที่เรานั้นได้รับมอบหมายนั่นก็คือการเป็นมุมินผู้ศรัทธาที่ดี เรายังทำมันไม่สมบูรณ์เลย และประโยคต่อมานะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้ทรงสั่งใช้ให้เราดูแลและปกป้องครอบครัวของเราให้พ้นจากไฟนรกวะอะฮลีกุมนะครับนั่นก็คือหมายถึงครอบครัวของเราเราจะปกป้องพวกเขาอย่างไรในเมื่อทุกวันนี้นะครับอามันอิบาดะห์ต่างๆของเราวันหนึ่งกับคืนหนึ่งห้าเวลา เรายังทำมันไม่ครบถ้วนสมบูรณ์เลยแล้วเราจะเอาอะไรไปดูแลลูกหลานของเรา ดังนั้นแล้วครับพี่น้องเราควรที่จะต้องเริ่มต้น ที่ตัวเราเองก่อนนะครับ เราหวังที่จะได้รับทางนำทั้งๆที่เรานั้นไม่ได้เริ่มในการที่จะทำอะไรในการเปลี่ยนแปลงตัวเองเลยอย่างนั้นหรือครับพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราไว้แล้วนะครับอินนัลลอฮะลายุฆอยยิรุมาบิกอมินฮัตตายุฆอยยิรุมาบิอันฟุซิฮิม แท้จริงอัลลอฮฺจะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงสภาพของกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดจนกว่าพวกเขานั้นจะเปลี่ยนแปลงสภาพของพวกเขาเอง นี่คือดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งชัดเจนมากๆในการที่พระองค์นั้น จะไม่ทรงเปลี่ยนแปลงกลุ่มชนหนึ่งกลุ่มชนใดนอกเสียจากว่าพวกเขานั้น จะเปลี่ยนแปลงตัวของพวกเขาเองเสียก่อน เหมือนดังกลุ่มชนที่ครับที่ได้เล่าไปในตอนต้นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพยายามที่จะเรียกร้องเชิญชวนพวกเขาไปสู่แสงสว่าง จากความมืดมิดนะครับมินัซซุลุมาตอิลันนูรนะครับจากความมืดมิดไปสู่แสงสว่าง แต่พวกเขานะครับกลับยืนยันที่จะปฏิเสธ แถมยังมีการต่อต้านนะครับและมีการปองร้ายต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและบรรดาซอฮาบะห์ของท่าน พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายการลงโทษในไฟนรกนั้นช่างแสนสาหัส แล้วเราจะไม่ปกป้องตัวเราเองหรือว่าคนในครอบครัวของเราอย่างนั้นเหรือครับพี่น้อง ซึ่งแน่นอนก็ว่าเราทุกคนนั้นจะต้องกลับไปยังพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและจะต้องได้รับการตอบแทนโดยครบถ้วนสมบูรณ์ตามแต่ที่แต่ละคนนั้นได้แสวงหาเอาไว้ พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบอกกับเราไว้แล้วนะครับวัตตะกูเยามันตุรญะอูนะฟีฮิอิลัลลอฮ์ซุมมะตุวัฟฟากุลลุนัฟซิมมากะซะบัตวะฮุมลายุซละมูน และพวกเจ้าจงยำเกรงวันหนึ่งซึ่งพวกเจ้าจะถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์ในวันนั้น แล้วแต่ละชีวิตจะถูกตอบแทนโดยครบถ้วน ตามที่ชีวิตนั้นได้แสวงหาไว้ และพวกเขาจะไม่ถูกอธรรม พี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายทุกวันนี้เราเป็นห่วงตัวเราเอง เราเป็นห่วงคนในครอบครัวของเราคนที่เรารักกันมากน้อยแค่ไหน ในเมื่อเรานั้นได้รับฮิดายะห์ได้รับเนืมัตความโปรดปรานต่างๆให้อยู่ในแนวทางอันถูกต้องและเที่ยงตรงแล้วได้อยู่ในศาสนาที่มีเกียรติศาสนาที่สูงส่งณที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ดังนั้นแล้วนะครับพี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน ลองกลับมาทบทวนตัวเราเองดูนะครับลองกลับมาเริ่มต้นในการที่เรานั้นจะ เปลี่ยนแปลงตัวเราเองอย่างจริงจังนะครับค่อยๆเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับอิสติฆฟาร์เตาบะห์กลับเนื้อกลับตัวเข้าสู่แนวทางแห่งอัลอิสลามอย่างจริงจัง สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับเราไม่ได้ทำเพื่อใครเลยนะครับกูอัมฟุสกุมวะอะฮลีกุมนารอ ปกป้องตัวของเราเองนะครับและคนในครอบครัวของเราให้รอดพ้นจากไฟนรก ท่านทั้งหลายคงไม่มีความสุขหรอกนะครับถ้าหากว่าตัวของท่านและคนที่ท่านรักนั้นจะเป็นเชื้อเพลิงของไฟนรกวะยาซุบิลละห์ ดังนั้นแล้วนะครับเราควรที่จะต้องขอดุอาต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆนะครับ ให้เราและท่านทั้งหลายนั้นได้รอดพ้นจากไฟนรก และอย่าได้หลงลืมต่อการชุกรต่อการขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากันให้มากๆต่อเนียมะติลอิสลามอันยิ่งใหญ่นี้นะครับก็อยากจะขอฝากสิ่งต่างๆเหล่านี้เอาไว้นะครับให้ได้เป็นข้อคิดข้อเตือนสติให้กับเราและท่านทั้งหลายนะครับเอาไว้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเราเอง และเพื่อที่จะทำให้เราและท่านทั้งหลายนั้นเป็นผู้ที่ประสบกับความสำเร็จทั้งในดุนยา และอาคิเราะห์ أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.